ตอนนี้นะครับก็ หายจากอาการเป็นไข้แล้วนะครับผม ก็เลยมีผู้ใหญ่ใจดีจะพามากินชาบูนะครับผม ตอนนี้ก็เดิน ออกมาแล้วนะครับ ผ่านรถไฟฟ้ามา แล้วก็จะเดินลง ไปในห้างห้างหนึ่งณสถานที่หนึ่ง เพื่อไปนั่งกินชาบู เลี้ยงต้อนรับหายจากอาการป่วยเป็นไข้นะครับผม ก็ ยังดีนะครับก็ยังมีคน เป็นห่วงเป็นใย มาเลี้ยงของเลี้ยงข้าวเวลาเจ็บไข้ได้ป่วย ตอนนี้ก็เดินเดินเดินใกล้จะถึงแล้วก็เดินไปเรื่อยๆเดินไปให้ถึงจุดหมายปลายทางเพื่อ จะไปกิน วันนี้จะกินให้อิ่มหนำสำราญกินให้อร่อยเชียว เพราะว่าที่ตอนที่เป็นไข้อ่ะ อยากให้มันหายใช่ป่ะเราก็เร่งกินพารา2 เม็ด 2 เม็ดทุกๆ4 ชั่วโมงแล้วช่วงที่ต้องกินก่อนยาต้องกินอาหารก่อนยาก็คือซื้อกล้วยไป1 หวีซื้อ1 หวีเสร็จแล้วก็ กินทีละ 3-4 ลูกเพื่อจะกินยาทุก4 ชั่วโมงจะได้หายไข้ ก็เลยแบบว่าเหมือนกับไม่ได้กินอะไรเลยนอกจากกล้วย แล้วก็หายดีแล้วตอนนี้ก็ เราก็เดินจะมากินชาบูกันนะครับเพราะว่ามี คนจะเลี้ยงชาบูตอนนี้เราก็มาถึงร้านแล้วนะครับเราก็จะเข้าไปในร้านกัน มาดูซิว่าชาบูวันนี้ จะอร่อยแค่ไหน ตอนนี้ก็คือเดินเข้าร้านมาแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราก็ เขาสั่งรอแล้วล่ะเราก็แค่ เดินไป ที่โต๊ะแล้วก็ตักทานได้เลย ตอนนี้ก็ บรรยากาศ ดีมากคนก็เยอะด้วยวันนี้ไม่ต้องรอคิวเยอะเพราะว่า อะไรก็ไม่รู้ มันไม่ค่อยมีคนสักเท่าไหร่ เราก็มาถึงสถานที่แล้ว ชาบูของเราวันนี้ ให้ดู เล็กๆน้อยๆเล็กๆน้อยๆให้ดูเล็กๆน้อยๆให้ดูเล็กๆน้อยๆอันนี้คือ คนต้มรอไว้แล้วนะฮะอันนี้คือสั่งรอไว้แล้ว สั่งรอไว้แล้วสั่งรอไว้แล้ว นะฮะ เดี๋ยวเราก็ จะ รับประทานกันแล้วก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูว่า เรากินอะไรบ้างเป็นยังไงบ้างนะฮะ ตอนนี้ก็จะกินให้หายอยากสักทีเดียว ด้วยความ เพิ่งหายไข้จะกินให้เยอะๆเพื่อจะได้สุขภาพแข็งแรงนะฮะโอเคเดี๋ยวจะรีวิวตอนกินให้ดูนะครับสวัสดีครับ